สวัสดีครับ อยู่กับช่องอินซีพิฆาตเอ้ยไม่ใช่ช่องอินซีหัวกรวยครับผมหัวติดปากช่องเดิมครับผม อี พี นี้เรามา สูบบ่อปลาครับ แต่ก่อนที่จะเราจะไปสูบมัน ก็ต้องเอาคันคูออกก่อนครับผม ไม่งั้นรถถอยเข้าไปในบ่อไม่ได้ครับบ่ออยู่นู้นนะครับผมเป็นกิโลครับผมบ่อตะเผือก ขุดเข้าไปครับขุดเข้าไปครับ ไม่ขุดรถจะเข้าไปไม่ได้นะครับบ่ออยู่ไกลมากเลย นี่ครับหลังจากที่เราใช้ระยะเวลาในการขุดขุดจวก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 เรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงบ่อเรียบร้อยแล้วครับเอาเครื่องสูบแล้วครับ เรียบร้อย น่าจะใช้อย่างต่ำสามชั่วโมงตะเผือกบอก แกว่าปลาดุกดุยน่าจะเยอะครับ ดุกนาครับ ดุกดุย เสียงเสียงว่าดันกอบัวออกไปสองสามกอครับ ไม่รู้ครับอะไรดันครับ อ้าวเขารอผมเอาของลงครับไปเอาของลงก่อนก่อน ไม่ใช่สามกอสิบกว่ากอ แต่เผือกว่าสิบกว่ากอครับ
กอเท่าถัง
กอเท่าถังโอ้ แม่นปลาดุกบ่ล่ะ
งัดขึ้นหมดเลย
งัดตังงัดตังงัดตังงัด ต้องประกอบก่อนนะครับ เติมน้ำมันลงไป ครับสตาร์ทครับสตาร์ทแอนแอน ไม่ติด สงสัยอยากเจ็บตัว ต้องโดนทรมานถึงจะติดเครื่องเนี่ย บอกแล้วว่าจะเจ็บตัวเห็นไหม <laughs> เซ็งครับผม เจ้าของเครื่อง ไหนนี่
แต่คนเก่า
ช่างบอกว่าไง เป็นที่นมหนู ใช่ไหมตะเผือก
บอกแล้วอย่าไปกินนมหนู อินทรีไปหากินนมหนูโอ้
เป็นที่นมหนู หลังจากที่ เอาเครื่องไปทรมานแล้วนะครับ น่าจะติดอยู่รอบนี้ ติดแล้ว
ไม่ขึ้นอีกที่หน่อยเลย ดูมันลงมาเยอะแล้วนั่นน่ะ
มีปลาช่อนปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อน
ปลาดุก
ปลาดุกอุยครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ครับปากแดงๆครับ ปลาปากแดง ตัวใหญ่อยู่ครับ น่าจะค่ำๆน่าจะได้จับปลาครับ นี่ครับเมื่อกี้ น้ำแห้งแล้วครับ ลงไปเหยียบปลาไหลครับ ทั้งเหยียบทั้งแทงครับ แต่ส่วนมากใช้เท้าเหยียบเอาครับดูครับ มีตัวใหญ่ครับนี่ ไหล น่าจะได้อยู่ประมาณสามโลแล้วครับตอนนี้ปลาไหลเฉพาะปลาไหลนะครับ แชร์ไว้ก่อนครับ ครับตอนนี้ผมเห็นปลาใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากครับ เราไปดูกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับ ไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ มันนอนอยู่ตรงนี้แหละ เย้ ไหนอ่ะ ใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆ อ้าวหาย อ้าวหายไปไหนครับ หายครับท่านผู้ชม อุ้ยชนครับอุ้ยชนครับอุ้ยชนใหญ่ครับไปแล้วไปแล้ว มีสองโลครับตัวนี้มีสองโล ไหนอะไหนอะ นอบโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ โอ้ โอ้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  ไปแล้ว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  โอ้ดีครับเต็มขาเลยตัวใหญ่ โอ้ยชนครับชน นู่นครับข้างในข้างใน ตัวนี้ประมาณโลกว่าๆครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ก่อนนะครับยังไม่ย่ำครับ ถ้าเกิดย่ำมันจะลงรอยครับ เดี๋ยวให้น้ำมันยุบก่อนนี่ก็ปลาดุกครับนี่ เยอะเลยครับปลาดุก นู่นนะครับ เต็มตอไม้เลยครับปลาดุก ปลาช่อนใหญ่อยู่ครับ ใหญ่ครับ
อยู่ตรงตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจับไม่ได้ที่ไหนหรอก
เอาพร้อมยัง
มันจับไม่ได้
โยนกันเลย โยนขึ้นเลย ตะเพือกสู้ๆตะเพือกสู้ๆ
นี่ออกวันนี้เดี๋ยวออกวันทางนี้เดี๋ยว
อยู่
อุ้ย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 
มาให้ออกมา
อุ้ยไปแล้ว จับได้แต่หางนี่ นี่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  ไปเร็ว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 
ไหลใหญ่ไหลใหญ่ครับ
มันนี่เร็วมันนี่เร็ว
ไหน ไหน โยนไปแล้วครับโอ้ ไหลใหญ่ครับ นะกระชังมา
ไม่ช่อนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปใส่กระชังนั้นก็ได้ช่อน ปลาช่อนโอ้โหปลาไหลครับ อยู่ในกระชังสามโลครับนี่ก็ไปผสมผสานกันไปครับ โอ้โหฝีมือครับ เผือกโนนแดงอ้าว จามซะดังเลยปลาตกใจแล้วเดี๋ยวนะ เจ้าน้อยครับ แดดเดียวครับแดดเดียว มา ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ตัวนึง นี่นี่หัวหัวหัวมันอยู่นี่ เหยียบย้อย ครับ สองหนึ่งไม่ได้อะ หัวอยู่ฝั่งนู้นนะ นั่นแหละหัวอยู่ตรงนี้แหละมับเขาให้ เฮ้ยโอ้โหฝีมือครับฝีมือ แล้วครับปั๊บเขาให้ครับโอ้โหเรียบร้อย ไปแล้ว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  ว้าจะรอดไปไหนโอ้โห ตอร์ปิโดตัวมันใหญ่
ขาวหรือเปล่า
ฮะ
ขาวหรือเปล่า
ว้าโอ้ตัวใหญ่โอ้ดูหัวนะเพื่อกเอาไฟออกหน่อย โอ้ยตัวใหญ่
ก็จับไม่อยู่ด้วย
อยู่นู่นน่ะโอ้นู่นน่ะตัวตัวใหญ่นู่นน่ะ
มันไม่มีถุงมือ
เอาเอาจับเร็วลุ้นเอาละครับ
ไม่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาดูครับเผือกโนนแดงจะจับไปช่อนตัวนี้ได้ไหมครับน่าจะสองโลขึ้นนะครับ
ไม่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาครับเอาครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
หายไหม
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองครับ เอาแล้วโอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มากใหญ่ เอาเอาเร็วเอาเร็วเอาเอาอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ เอาแล้วเอาแล้วสู้ครับสู้ครับมาดูเอาแล้วมาแล้วมานี่ลง
สองตัว
โอ้ยปล่อยมันเอาตัวเดียวก่อน เอา เอาเอามาลุ้นครับเอามาลุ้นครับ เอาข้างบนก็พอข้างบนครับเอา เอา งัดครับงัดทั้งนั้นครับเอาอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอาละครับอย่าตายนะตัวนี้นะ
เอา
อย่าตายแล้วเอาโอ้โห
เอาถึงมา
โอ้ โอ้ยโคตรไอช่อนครับโอ้ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วโอ้ใหญ่จริงครับโอ้ โอ้สุดยอดครับโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วดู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 ตัวนี้ไปแล้วไปแล้วไปไม่ไปไปไม่ไปไปแล้วครับไปแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนมาเนี่ยนู้น เข้าแล้วเข้าฝั่งไหม
ปล่อยปล่อยมันปล่อย
อ่าปล่อยไปก่อนครับดูครับ ดูครับนะเผือกจะได้ไหมครับตัวนี้ เอาละครับหนึ่งสองบ๊อบเขาให้ครับเรียบร้อยครับผม โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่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  โอเคครับอยู่ครับอยู่อยู่อยู่หมัดเลย อะไรอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยเหยียบอะไรครับเหยียบอะไรเหยียบปลาไหลไหมปลาไหลเรียบโอ้ยดูดูดูโอ้โหตัวใหญ่ครับไปมาแล้วมาแล้ว โอ้ โหนู่นน่ะนอนอยู่กับขอนไม้ตัวใหญ่เลย โอ้ โอ้ยตัวเป็นโลตัวนี้ หนูข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวนึงข้างหลังกำลังหันกำลังหัน บับเขาให้ เอาล็อกหัวครับจะล็อกหัวแล้วครับ บับครับบับเรียบร้อยครับอยู่ไม่อยู่อยู่ดิ้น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 ครับดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายเห็นแตะตูดครับ โอ้ยตัวเป็นโลครับตัวนี้เรียบร้อยอ้าวนี่ โอเค
เหยียบอะไร
นี่ครับ น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วครับ อุ้ยปลาขาวครับปลาขาว เต็มหน้าเต็มตาเลยครับ
ตัวหมอใหญ่เดี๋ยวตัวหนึ่งสิ
ฮะ
ตัวหมอใหญ่
อุ้ยปลาขาว
ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวครับ สองตัวครับ สามตัวครับ สี่ตัวครับเฮ้ยตะเลิด โอ้ปลาขาวได้ทั้งสี่ตัวครับ นู่นอีกตัวหนึ่ง ตามตามตาม ตัวที่ห้าอยู่นู่นนะครับผม
นี่ครับตัวที่หกเท้า
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งปลาเทียมนี่ปลาขาวครับ
นี่ครับปลาขาว
โอ้โหนี่นี่ ปลาหมอไม่เหลือสักตัวครับในบ่อ <laughs> รู้แล้วครับสาเหตุทำไมไม่มีปลาหมอเลย ไม่มีเลยนะครับปลาหมอสักตัวหนึ่งไม่มีเลยครับ กี่ตัวแล้วเมื่อกี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้ว ปลาขาวหกตัวแล้ว ปลาช่อนครับอีพ่ออีแม่ปลาช่อน ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่เป็นตัวนี้ครับดู ใหญ่มากๆเลยครับผมโอ้ โห นู่นไงไอตัวที่มันหนีผมครับท่านผู้ชม ยังไม่อยากย่ำสักเท่าไหร่นะครับให้ดูไกลๆก่อน ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณหกโลกว่าครับปลาดุกครับดุกใหญ่มาก ประมาณโลครึ่งครับท่านผู้ชม ใหญ่มากเลยครับไอตัวนั้นนะ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันครับ ดูครับ โอ้ โห ไปแล้วครับใหญ่มากๆโอ้โห หลังจากจับเมื่อคืนเสร็จเราก็นอนพักผ่อนนะครับมาจับตอนเช้าต่อนะครับดูดูดูครับดูดูดู ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดเลยครับ มาจับให้ ไป ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
กว่าครับสองโลกว่าครับ
โอ้โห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  สองโลกว่าครับตัวนี้ โอ้ใหญ่จริงๆครับ
จับไม่อยู่ครับ
พูดเต็มหน้าเลย เอาไหนหัวเอาไหนหัว โอ้
ไอ้มังครับนี่
มายกก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม
ลุกดิ
เอาของสายนี้เหรอโอเค กระโดด
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอ้ปลาไหล
ถ่ายรูปกับไอ้มังกันดิ
ไอ้มังวิ่งลงนานะไม่เอานะ
ไอ้มัง ถ่ายรูปกับไอ้มังก่อน
โอ้
โอ้ย จับไม่อยู่ครับไอ้มัง
ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ น่าจะมีสามโลครับตัวนี้ นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยโอเค โอ้โหใหญ่มาก โอ้โห มีสามโลครับตัวนี้ โอเคครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับ นี่นะครับ
ปลาไหลครับนี่ปลาไหล
นี่ปลาไหลผลงานนะครับ ปลาดุกยังไม่หมดนะครับในบ่ออู้ดูดู
ผลงานเซียนเผือกครับ
อืม ดูครับเพียบเลยครับ
ยังจับไม่หมดครับจับได้ครึ่งเดียวอยู่เลย
ปลาดุกน่าจะห้าโลหกโลนะครับปลาดุกใหญ่ นู่นปลาเจ้าวัง
เจ็ดโลขึ้นครับ
เยอะมากครับผม ปลาไหลน่าจะอยู่สามโลครับ พูดตามผมนะ ก่อนจะจากกันไป
ก่อนจะจากกันไป
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องอินซีหัวกรวย
ช่องอินซีหัวกรวย
เออกระดกลิ้นด้วยโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวตะเผือกจะขอตัวไปจับปลาครับปลายังไม่หมดครับ นี่บ่อตะเผือกเองนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ เอาไหนจะจุ๊บจุ๊บเมื่อกี้นี่ อืม